โอเคครับ กลับมาที่ตัว Core Game Engine นะครับ หรือตัว Core Game นะครับ มันใช้คอนเทนต์ของ Core เป็นหลัก แล้วก็เปิด Open Beta ตัว Open Alpha นะครับ เพื่อให้ทดลองเล่น แล้วก็สามารถจะ add friend มาซื้อตัวต่างๆ ได้ ตอนนี้ยังเป็นแพลตฟอร์มที่ต้องเล่นอยู่ในตัว Core เป็นหลักเลยนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผม เรามาเริ่ม New Project กันใหม่รอบหนึ่งนะครับ เราจะมาที่ New Project รอบนี้เราจะสร้างจากตัว Gameplay Framework ครับ มันจะมีปุ่มหนึ่งตรงนึงตอน New Project นะครับ มันจะมี View Framework ครับ Framework ที่เราจะเล่นกันวันนี้คือตัว Deathmatch ที่เป็น third person นะครับ เราจะเลือกตัว Deathmatch third person ครับ เราใช้คำว่า Deathmatch นี่คือตัว New Project นะครับ create มันก็จะ create core ขึ้นมาหนึ่งตัวครับ ตอนนี้ โอเค พอ create core ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันไม่ต้องทำอะไรมากครับ ตัวซอฟต์แวร์เนี่ย อย่างที่บอกว่าบางครั้งเนี่ย เราจะสร้างฉากสร้างอะไรเนี่ย เราก็วางของลงไปจากสิ่งที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย เช่น audio หรือของต่างๆ post processing material ไปจนถึงแบบ ต้องการใช้ตัวรูปแบบของ asset ต่างๆ ที่มีอยู่นะครับ อย่างตอนนี้คือเราอยากได้พวก template component หรือ object ในเกมแต่เกม component ต่างๆเนี่ย เราต้องการจะวางเราวางได้เลยอย่างตรง map นะครับ มีหมดนะฮะ ใส่ texture ใส่อะไรได้หมดเลยนะครับ อย่าง texture ตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวค่อยมาวางแล้วกันเนาะ อย่างตัวนี้มันจะมี brick นะครับ เราสามารถที่จะลากเจ้า brick ตัวนี้ไปปล่อยที่ตัวนี้ก็จะกลายเป็น brick ได้เลยนะครับ วางได้หมดนะฮะ ทดสอบเนี่ย เราจะทดสอบเป็น0 player นะครับ0 player ก่อน เพื่อดูว่ามันเล่นได้จริงไหม แล้วก็กด run ครับผม run ก็จะได้ตัว preview เกมมา 1 เกมตอน preview กันนะครับ ตอนนี้ รอมัน preview นิดนึงนะครับ กด play นะครับ preview เกม ครับนี่คือระบบเบื้องต้นนะครับ งั้นต่อมาเราจะไปทำตัว multiplayer ที่เป็นแบบ deathmatch เล่นกันดูนะครับ รอบต่อมานะฮะ เราจะลองมาทดสอบการ preview ตัว deathmatch ตัวนี้กันนะครับ โดยการใช้รูปแบบของการ preview ด้วย multiplayer ครับผม มันจะมีปุ่มหนึ่งข้างๆปุ่ม play แล้วก็ปุ่ม pause นะครับ คือ multiplayer preview mode ครับผม เราสามารถเลือกเป็น 2 multiplayer นะครับ และลองทดสอบดูได้นะครับ โดยที่แบบเราสามารถที่จะแบบ quality ต่ำแค่ไหนเราเอาแบบ low ไว้ก่อนนะครับ resolution ก็ เอาสักประมาณ 1,200 นะ จะได้เห็นนะครับ มอนิเตอร์ก็จะมีให้ดูเช็คตรงนี้ได้ลองกด play ดูก่อนครับ พอ play เนี่ยมันจะสลับหน้าจอเราเป็น 2 หน้าจอนะครับ preview mode 2 ตัวนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวตอนนี้มันจะเปิดหน้าจอเราขึ้นมานะครับ เป็น 2 หน้าจอ โดยที่เราสามารถที่จะ control ตัว bot 1ได้นะครับ bot 1ก็ อยู่ที่ว่าเราจะให้มันวิ่งไปทางไหนนะครับ bot 1ก็คือตัวข้างบนนะครับ วิ่งไปหา bot 2ให้เจอนะครับ ตัว bot 1เป็นการทดสอบนะฮะ ทีนี้ผมจะสลับหน้าจอนะครับ ไปที่ bot 2นะครับ resume นะครับ bot 2ก็อยู่ตรงนี้ฝั่งนี้นะครับ bot 2ก็ต้องวิ่งไปหา bot 1นะครับตอนนี้คือใช้เครื่องเดียวกันในการ control นะครับนั้นต้องวิ่งให้เจอกัน นั้นต้องวิ่งไปให้เจอว่าอยู่ตรงไหนนะครับตำแหน่ง เจอละ สอง bot 1แล้วก็ยิงกันดูครับ bot 1เรียบร้อยครับผม นี่คือตัวอย่างในการทำตัว Multiplayer นะครับ เราสามารถที่จะจัดฉากวาง asset ต่างๆ ลงใน scene ได้นะครับ อย่างตอนนี้คือเราสามารถสร้าง Deathmatch ตัว Deathmatch เกมได้ 1 เกมง่ายๆ ด้วย Core Game Engine ครับผม